เป็นตา
มาครับ ทานข้าวเที่ยงนำกันครับผม
ให้เค
เล้งต้มจืดครับผม
มาส่งได้บ่ สั่งซื้อไสน้อ ยี่ห้ออิหยัง
ลองมาชิมน้ำซุปกันก่อนเลยจ้า อ๋อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นัวนัวนัว สุดยอดอะ ขาดไม่ได้เลย มันอร่อย
ก็เป็นคนเงียบเงียบ นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้ เป็นสาวสไตล์
อร่อยจริง เบิ้ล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 
สตรี แต่มื้อนี้อดใจบ่อยู่
ยอด
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อ คือคักแท้น้อ ติดต่อให้แน่
อย่างเปื่อยแล้วครับผม ดูครับ ดูครับ
มาเทยิงลูกศรปักลงกลางใจ สิเฮ็ดจั่งใด
ยอด
ถามไว้ก็บ่อยู่ เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มา